ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน เช้ามื้อนี้ค่ะมื้อวันที่แปดกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็มาพ้อกับวาสนาจันนียื่นสิมาเว้าเรื่องลักษณะอากาศบริเวณอีสานตอนล่างบ้านเฮาสู่ฟังว่ามื้อนี้บริเวณอีสานตอนล่างบ้านเฮาลักษณะอากาศสิเป็นจังไดแน่ค่ะก่อนอื่นค่ะเฮาก็มาเบิ่งแผนที่อากาศก่อนค่ะจากแผนที่อากาศในเช้ามื้อนี้ค่ะเฮาก็สิเห็นได้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะกำลังปานกลางค่ะพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยอยู่ประกอบกับในมื้อนี้ค่ะค่ะมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะที่ปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบนประเทศเวียดนามตอนบนอยู่ค่ะก็สิส่งผลเฮ็ดให้บริเวณอีสานตอนล่างในมื้อนี้ค่ะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางแห่งค่ะ สภาพอากาศทั่วไปค่ะจากภาพถ่ายดาวเทียมเช้ามื้อนี้ค่ะก็สิเห็นได้ว่าบริเวณอีสานตอนล่างค่ะมีกลุ่มเมฆปกคลุมอย่างหนาแน่นค่ะ ค่ะสภาพอากาศทั่วไปบริเวณอีสานตอนล่างมื้อนี้ค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะแล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางแห่งส่วนมากก็จะอยู่ทางด้านตะวันออกของภาคค่ะได้แก่บริเวณจังหวัดมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญค่ะบริเวณจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีค่ะค่ะที่มื้อนี้สิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบแล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางแห่งอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะคาดว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นค่ะคาดว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสลมที่พัดปกคลุมบริเวณอีสานตอนล่างมื้อนี้ค่ะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การในมื้อนี้บริเวณอีสานตอนล่างค่ะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นค่ะค่ะก็ขอฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องค่ะให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักในมื้อนี้ไว้นำค่ะสำหรับเช้ามื้อนี้วาสนาจะนิยื่นก็มาเว้าเรื่องลักษณะอากาศบริเวณอีสานตอนล่างสู่ฟังซ้ำนี่ก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้าค่ะสำหรับเช้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน